ถ้าเห็นอยู่ลูก
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องปู่เยี่ยมพารวยก็
ตัวใดล่ะ
มาพ้อกับตาอุ่น ตาอุ่นนี่ เพิ่นเป็นผู้เฒ่าอาวุโสที่สุดในหมู่บ้านโนนสะอาดของเฮา เอาตา เดี๋ยวนี้จักปีแล้วก็ 84 แล้วบัดนี้
เออ
เจ็ดรอบเนาะ
เออ
12 7 เป็น 84
ถ้าหมดตัวข้างหน้าพ่อตาบ่เป็นห้าวันนี้เด้
ไม่ตกก็บ่เป็นหยัง แสดงว่าเก่งอยู่นี่ตาเจ้า ผู้อื่นมันจะ
ตกที่หน้า 2 เมตร 50 เอาเอาเท่านี้ลงตั้งดูกนี่หักนี่
เออ เออ
ยังเจ็บอยู่แต่เอาเดี๋ยวนี้
เออ
มับเลยติ
นะ
ว่าสิได้มับพาบ่มับเลย
ห่วย ตกลงไปเศร้าหายังเสยอยู่ เอ้า
เออ
ว่ามันตกอยู่ ล้มอยู่มือเฮือน บ่เห็นตัว ไปเจอจักรยานห่างอยู่อิงกันกกเสาอยู่ เอ้า กูตกตารางตัว ตกมาเหี่ยวนอนเหี่ยวแล้ว ตกมาก็ม่วนน้ำกินเฉยสบาย
แม่นเหี่ยวผู้ใดติ
โอ้ย แม่นเหี่ยวเด้ <laughs> ตั้งใจ
เอาเลข หาเหี่ยว เลข ถามเลขก็มีบ่หลายตัวนี่ตา
บ่เห็นหุงดอก ตาเป็น
เดี๋ยว บ่เป็นหยัง เขียนไว้แล้ว
เออ เขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้ว แต่ว่าสิให้ซี้ว่ามักตัวใดว่าซั่นเถาะ อันนี้เป็นเลขถอด
มันสิเห็นบ่
เอา บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
มันบ่เขียนตัวบ่ใส่กระดาษเอากระดาษมาเขียนซะ
เลข อันนี้เป็นเลขถอดนะครับเด้อ เลขถอดงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ได้ตัวอะไรวะท่านเพิ่นว่า
เอาทางไฟมาเขียนตัวบักใหญ่ก็สิเห็น
16 ชุด เข้า เอา 93 94 96 97 13 14 16 17 23 24 26 27 43 44 46 47
แม่น
เอาถอดออกมา เหลือแปดชุด สีแดงๆ 43 44 46 47 94 14 24
หวย 94
44 มักว่าตา มักตัวใด
มัก 94
มัก 94 บ่
นำมาหลาย
ฝันท่านบ่ หรือจังไหน ฝันท่านบ่
นำมาซื่อ แต่ว่ามัก แล้วก็ฝันเห็นควายเห็นหยังนี่ เห็น มันสิเป็นเก้า ควาย
สี่ชุดสุดท้าย 94 14 46 47
มักนี่ เอาตัวนี้ละ
ตัวใดล่ะตา
94 นี่
94 บ่
49 94
49 94 โอ้ ตาอุ่นก็มัก 49 94 คือกันเว้ย
อันนี้ บาดนี้ หมู่อื่นมักตัวใด
อ้าว เลขมันมา 3 มา 4 ซั่นได้ยิน
นั่นล่ะ
เลขล็อก
ใกล้เคียงกัน
คัน 3 4 เฮ็ดออกมานี่ มีเลขมักอยู่สี่ตัวหั่นล่ะ มี 94 14 46 47 สี่ชุด
นี่ล่ะ คำว่าสี่ก็ตวงว่าพ่อตู้ฝันต่องวด
เอา พ่อตู้ฝันว่าไง เว้าสู่ฟังดู
ฝันว่าได้ผูกควาย ได้ควายเข้าคอกตารางที่หน้าเต็ม
เต็มคอกเลย
เออ นี่ล่ะ
ผู้เฒ่าฝันเห็นควายฝนสิตก ฝันเห็นงัวมันสิแล้งอยู่ ปึกหลาย มันมาหาตี
โอ้ย ตีใส่เลขเนาะ
โอ้
แต่ว่ามัน
ตาดมก็ได้
ที่เด้ว่าหันออกไป
ฮะ
93 บ่ คือไง
ไม่ว่าหันบ่
เออ
บ่แม่นนี่ตา
ตัวใด
มันออก 579 พุ้นนี่
579
เออ เลขล่างออก 14 ฝันว่าจั่งใดงวดก่อน
งวดวงหนึ่งนี่ล่ะ ก็ฝันว่าไล่ควายเข้าคอก มันสิมาออกวันนี้ก็เว้าบ่ได้
ไล่ควายเข้าคอกมันก็สิมีสี่ซั่นบ่ตา เอ้า
ควายมันก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
ควายเป็นเก้าบ่
เออ
บ่เป็นสี่บ่ตา มีสี่ขา
ก็สี่คือกัน
เออ
อยู่ในตัวเดียวกันละ
ติ ว่าแม่นผู้เฒ่าไล่ควายสิเป็น 94 เป็นซั่นบ่แม่นติ
ใช่
โอ้ย ดม
คือจังหมายความว่าจั่งซี้นะ ฝันเนาะ
หลาย
เถียงนาเถียงอยู่นี่ล่ะ เอ้า กูคือบ่มีควาย คือมีมาเต็มคอก ก็เลยจับผูกไว้สี่โต ผูกกับตัวแม่ตัวใหญ่ล่ะ ตัวน้อยมันบ่หนีดอกก็ซั่น
เออ
ก็เลยผูกกับเสาหน้าไว้ตรงนั้นนะ มาซื้อหนึ่งก็บ่ไกล
เอ้า ผูกไว้เสาเถียงนาก็มันเป็น 14 เนี่ย มันก็ถืกว่านั่นวะ
เนาะ
เออ โอ้ย ตีบ่ถืก
โอ้ย เขาบ่เห็นเจ้า
โอ้ย
คันไปแปลกับเจ้าสิถืก
ควายจักโตก็ ควายจักโตก็
ควายนี่ประมาณหกโตนี่ล่ะ
เออ
ทั้งลูกทั้งแม่มัน
เออ
ผูกแม่มันแต่แม่มันล่ะสี่โตเนี่ย
เออ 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 เอา งวดนี้ฝันว่าไล่เข้าคอกคือเก่าบ่
บ่ ฝันงวดต่องวดมา
เออ งวดต่องวดเนาะ เอา
ลองเบิ่ง ลองเสี่ยงเบิ่งล่ะว่า
เออ
แต่เกิดมันแล้ว
ฝันดีบ่แต่เบิ่งเสือตดอยู่ก้น โอ้ ขึ้นใส่ดัง มันก็เป็นไปจังซั่นก็มี ขนาดตดอยู่ดากมันยังโง่ใส่ดังเจ้าของอยู่
ผู้หมุนอยู่บางกอก ผู้บอกอยู่ไสก็อยู่อุดรนั่น
เออ
มันก็เป็นจังซั่นล่ะ ธรรมศาสตร์นะ
ผู้บอกอยู่กรุงเทพฯ ผู้บอกอยู่อำเภอพิน
เออ
เจ้าก็ซื้อเสี่ยงตามเป้านะ
เอาเทียบกันเอา ระหว่างเลข
แต่ว่าถอดนี่ มีกี่ตัวดอก บ่คือจังเจ้าตีเลขใส่เลขใส่ข่อยดอก
เออ ถืกซุงวดแล้วเลขของจริงเนาะ
เออ ซุ่มไส้ซุ่มกัวกันถืกเบิด เฮาบ่ซื้อเนาะ เฮาบ่ใจใหญ่เนาะ ไปตัดไม้ก็เป็นหนึ่ง ไส้ก็เป็นหยังล่ะเจ้าว่า เป็นเก้าบ่
ปีนั้นเป็นบ้าหยังบ่
เป็นสี่
ไปพ้อผู้ใดเฮ็ดหยังก็บอกแต่เลขหมู่
<laughs>
บอกยามนั้นก็ถืกยามนั้น
ว่างั้นเนาะ คือยังถืก โอ้ย ภาษาสารกันโตถืกก็ถืกไส้เนาะ โอ้ ถืกเลขเนาะ ว่าซั่น สารไม้ภาษากันโตเนาะ ขอนี่แล้วดม ก่อนเล่าเพชร ทางอัน
เอา
ทางกลาง
ฟังตาดม เออ ฟังตาอุ่นฝัน ว่าไล่ควายเข้าคอก พากันแปลเอาเด้อครับเด้อ เทียบใส่กับตัวเลข มันสิมีควายอยู่หกแม่ว่าซั่น แม่ลูกหกตัวบ่ ควายเข้าคอก
แต่ว่าได้ผูกสี่แม่
ผูกสี่แม่ เอา บ่ 46 ก็ 94 ละ 46 47
ซื้อเล่นนำหมู่นี่หลาย อย่าซื้อหลาย
เออ เอา พอได้ฟัง แต่ว่าเลขชุดนี่เข้าดีเด้อครับเด้อนี่ เลขชุดนี่เข้า
ตัด
เบิ่งเอา เพิ่นว่าเลขถอด
โอ้ย ตัดออกซื่อๆ เลย
โอ้ย โอ้ย เฮ็ดมาให้หลายๆ ต่อได้บ่
เอ๊ะ มันแตกกันดีก็จะไป
แน่ มันสั่นแล้ว
มันเทียบสองสูตร ออกมาเทื่อละสี่ตัว นี่ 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 สิเฮ็ดให้เบิ่งคักๆ
แต่ว่าของหมู่นี่มันก็มัวเมาหลายก็บ่ดีดอก
9124
ผู้ใดถือเลข
เอามาซื้อใส่ 3467
ความ
หลักสิบ หลักหน่วย
คือหมาย
อยู่คนละหม่อง
ซื้อหลายกว่าเก่า
พอจับใส่กันแล้วก็
ตามข่าวที่
มา
เออ มาถาม
เป็น 16 ชุด ถอดออกเหลือแปด ถอดออกเหลือสี่
เห็นยายเลี้ยงถืกบ่
เอา ผู้ใดพ้อ
แต่ว่าถืก แต่ว่า
เลขชุดนี้ก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
หินใส่ถมเฮือน
ย้อนพ่อตาอุ่นนี่ล่ะ
บ่ได้เว้าไปทางอื่น คันเว้าตาม
เอา ตาอุ่น คันมันออก 94 ถือว่าฝันแม่นเด้อตาอุ่น
เออ
มีอยู่ในเลขล็อกอยู่ คันออก 46 ก็ถืก ออก 47 ก็ถืก เลขฝันเจ้านี่
ระหว่างนี้เนาะ
เออ แต่ว่าอายุเจ้า 84 เนาะ
เออ
คันออกเลขล่าง 8448 นี่พอแฮง
เออ ซื้อไว้นั่นแหละเลขก็เลข
เอ้า เลขล่างมันมา 48 84
โอ้
85 58 95 9 ไปจังซั่น 9449 ไปจังซั่น
เออ เนาะ
อันนี้ล่าง แต่ว่าบน
ลองเบิ่ง
ก็มีสี่
ซื้อดวง เออ ซื้อดวงมีเข้ากัน
<laughs> เอา ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับ ปู่เยี่ยมอำลาพาจากนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ ผู้ใดพ้อคลิปนี้ก็ได้ ครับ กราบสวัสดีครับผม